ก็ปล่อยปูนลงมาแล้วนะฮะ เตรียมปล่อยปูนนะ FC ก็คนน้ำนะ FC คุณอุตสากรก็จะมา3ดวงคุณพระพรก็ใจพลังบวกนะฮะคุณป้าเป๊ป้าดีใจกับน้องแมงด้วยครับผมนะฮะ คุณย่าเล่ยินดีด้วยจ้านะครับผมคุณอ๊อฟกดใจพลังบวกมาคุณอภวันกดใจพลังบวกมาคุณทรงพลกดใจพลังบวกมานะคุณธนาชาสวัสดีค่ะ FC ช่องแมงภูที่น่ารักทุกท่านนะฮะคุณจะปีแมงก็ไปช่วยช่างตั้มค่ะนะครับ ผมไม่มีบูธนะครับผมมีแต่รองเท้าผ้าใบนะฮะ FC เข้าไปก็ต้องอาศัยบูธนะฮะ FC เนาะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะฮะคุณธนาชาสวัสดีย่าฮาเล่นะฮะเนาะ สวัสดีทั้ง67ท่าน74ไลค์เข้ามาทักทายกับแม่ครับภูชาแนลนะฮะเนาะ รอเตรียมนะฮะเนาะ
ลุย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 
ลุยลุยเลยนะฮะเนาะ
ลุยเลยแมงทับพลูลุย
ลุยไม่ได้
เชียร์เชียร์
ผม
ขออนุญาต
ผ้าใบไม่มีบูท
ขออนุญาตแม่ FC มาอยู่ตรงนี้นะคะ
นะฮะเนาะ
เดี๋ยวแอดจะไปเอาจานข้าวมาทานด้วยนะคะ
ของบ้านยิ้มแป้นเลยนะคะ
มีจานข้าวมาทาน
มากินด้วยกันอ่ะโอ้โห
แซ่บหลายๆนะฮะเนาะ
กินมวยนึ่งข้าวได้นึ่งไหมข้าวเนี่ย
มีนึ่งตลอด
นึ่งตลอด
ใช่ ว่างๆก็มากินนะฮะ
จ้า
เทแล้วนะ
แล้วนะคะ
ยาวๆพี่น้องฟังยาวนะเนาะ สวัสดีทั้ง81ท่านนะครับผม
กินส้มตำด้วยกันสิ
หิว
คุณบ้าน1 2 3กดใจมาพลังบวกนะคุณปานิสลานะครับผมเยี่ยมเยี่ยมกดใจมา3ดวงนะฮะ
นี่ค่ะก็เป็นการเทครัวให้ แมงภูนะคะในครอบครัวของครอบครัวพี่แย้มสวัสดีค่ะ
หมดแล้วนะฮะปูน
จ้านะพิม
<laughs> หยอกนะฮะลองรออีกล็อตหนึ่งนะฮะเนาะ
สวัสดีค่ะคุณนะ
คุณธนชา86ไลค์นะฮะเนาะ
แอดมินพี่แยงสวัสดีค่ะ โอ้โหคุณ
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ
นี่เป็นการ เทปูนนะคะห้องครัวของแมงภูนะคะ เดี๋ยว
เปรี้ยวก็ไปสำรวจนะ FC
เดี๋ยวนี้รู้สึกจะคล่องใจไปหมดเลยนะคะ รอยยิ้ม จ้ารอยยิ้มที่นะ ป้าแต๋น
นี่ฮะ FC ดูนะครับ ฝั่งนี้ก็จะลงอีกนิดนึงเพราะว่าตรงนี้มัน
ป้าแตนล็อกแล้ว
ไม่เท่าไหร่นะฮะเนาะ
ก็ไปไหนมาไหนได้นะช่อง
ห้องครัวนี้เป็นห้องส่วนรวมนะฮะใครสามารถมาทำกินได้นะฮะผมไม่แน่เลยนะฮะเนาะ พี่เฟื่องก็จะมาทำกินได้นะฮะใช่ไหมพี่เฟื่อง
เดี๋ยวอะไรนะเดี๋ยว
พี่เฟื่องสามารถมาทำกินได้
อ๋อเดี๋ยวแมงทับพลูเดี๋ยวนะคะสำหรับห้องครัวนี้เป็นยังไงนะคะแมงทับพลู
เป็นของทุกคนนะฮะสามารถทำมาทำกินได้นะฮะ
เป็นของทุกคนเลยเหรอ
ใช่
โอ้ผู้ใหญ่ใจดีทำไมใจดีจังเลย แมงทับพลูก็เป็นคนมีน้ำใจด้วยเนาะ
อ่า
ให้พี่ๆมาทำครัวได้ด้วย
ใช่แล้วครับผมไม่ห่วงเลยนะฮะเนาะ
โอ้สุดยอดเลยแมงทับพลู
อ่า
แมงทับพลูในความรู้สึกเป็นยังไงบ้างในใจดีใจมากไหม
ก็ดีใจมากๆนะครับผมเนาะต้องขอขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ไม่ประสงค์ออกนามนะฮะครับผม
ค่ะ ต่อไปแมงทับพลูก็ทำ
ห้องครัวนี่เป็นของส่วนรวมใช่ไหมครับ
ใช่ผมจะทำเป็นส่วนรวมนะฮะเนาะ
ต่อไปแมงทับพลูก็สามารถทำได้อยู่แล้วเนาะ
ไม่ใช่ของผมคนเดียวนะแต่ว่าผมFC เขาใจดีเขาทำให้ผมใช่ไหมแต่ว่าผมจะเป็นส่วนรวม
ได้ โอ
ถ้าใครอยากมาทำก็สามารถมาทำได้ครับผม
้ มาทำได้เลยโอ้ นี่นะคะเนาะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะเป็น ครัวยูทูบเบอร์ไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ นะฮะ
แล้วก็อยู่ใกล้แมงทับพลูอย่างนี้ด้วยแมงทับพลูตื่นเช้ามาก็ทำได้สบายเลยเนาะสะดวกสบายเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับผม
โอ้สุดยอดเลยนะคะ
นะครับเนาะ
นี่นะคะห้องครัวนี้
นะ
นี่นะคะทุกคนแมงทับพลูก็จะไว้ของแบบนี้นะคะ
คือพ่อบอกว่าให้เป็นส่วนรวมเลยนะครับ
ใช่นะครับเนาะ
เนาะผู้ใหญ่ใจดีเห็นนะคะก็เลยมีความเมตตาต่อน้องนะคะ
ก็เทไปเรื่อยๆนะ FC กว่าจะเสร็จนะฮะเรามาดูกันว่าเสร็จไหม
มีความเมตตาต่อน้องก็เลยจึงสร้างครัวให้นะคะให้ช่างภาพเป็นคุณพอลลี่นะคะในการดูแลในเรื่องการทำห้องครัวนะคะเนาะ แล้วก็แมงทับพลูก็สามารถประกอบอาหารได้ทุกวันเลยนะคะ
ใช่นะฮะ
ช่างก็เอาเคลียร์ปูนนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะเพราะว่ายูทูบเบอร์เวลายูทูบเบอร์ทำอะไรทานกันเยอะๆเนาะเราก็มาทำที่นี่เลย
ครับ ได้นะฮะเนาะ
เนาะแต่เป็นศูนย์รวมเลยใช่ไหม
ถ้าใครหิวมาทานทำอีกกินเองก็ได้นะฮะเนาะ
โอ้ดีมากเลยดีมากเลยเนาะส่วนมากพวกเราก็จะทำทานกันตอนเย็นเนาะ
ใช่ฮะ ไม่ว่าใครไม่ได้ไปทำงานหรือว่าอยู่ที่ห้องเฉยๆอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ก็ถ้าหิวก็มาทำทานได้นะครับผม้
โอ ค่ะค่ะเนาะ สุดยอดเลยนะคะ แมงทับพลูก็พูดแล้วนะคะห้องครัวนี้เป็นห้องครัวรวมเลยนะคะ
ห้องครัวรวมเลยฮะเนาะ
ห้องครัวรวมของยูทูบเบอร์เลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะใครอยากทำอะไรทานก็มาทำที่นี่นะคะ
ครับ ใช่นะครับ
เดี๋ยว
ครับผมนะฮะเนาะ ผมเนี่ยผมไม่แบบต้องอยู่ด้วยกันก็ต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ด้วยกันนะฮะ FC มาทำงานด้วยกันเหมือน เป็นญาติเป็นพี่น้องเป็นครอบครัวเดียวกันนะฮะเนาะถ้าใครผม ไม่เก็บเอาไว้ส่วนตัวของตัวเองหรอกนะฮะ
คุณ
อยู่ด้วยกันต้อง ช่วยเหลือแล้วก็แบ่งปันเกื้อกูลกันนะฮะเนาะ FC
อ๋อค่ะ คุณเจษฎาสวัสดีค่ะคุณกนกพรนะคะขอบคุณนะคะที่ส่ง สู้ๆมาให้นะคะขอบคุณนะคะคุณกนกพรนะคะ
นะครับผมคุณจิรพงศ์กดใจมา3ดวงคุณสมัยมาแล้วจากแมงทับนะฮะ
หัวใจสีชมพูนะคะหัวใจสีชมพู
คุณสแปมนะฮะกดติดตามและให้กำลังใจเด้อนะครับผม
พี่ต่อ พี่ต่อ
คุณกรนี่โอเคนะครับผม
พี่ต่อไปล้างขาให้มันเลย
นะฮะนะ
พี่ต่อไปล้างขาให้เปรี้ยวเลยเหยียบปูน มันเหยียบปูนเดี๋ยวเอาขาเดี๋ยวเอาออกไม่ได้นะปูนอ่ะ พี่แย้มนะคะขอบพระคุณนะคะคุณมนัสมีคุณช่วยดีใจใหญ่เลย
ก็นะฮะเนาะ
นะคะ นะคะคุณเพชรรัตน์คุณกนกพรสวัสดีค่ะคุณยอมสวัสดีนะคะหัวใจพลังบวกนะคะ
ก็เทไปครึ่งหนึ่งนะฮะเนาะ นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับผม
คุณมนัส